ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกับช่วง Open Box นะครับที่เราทั้งสองคนจะมาเปิดกล่องอุปกรณ์ IT ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันครับ
ครับผมต้องบอกว่าบกครับช่วงนี้กระแส
ครับ
Windows 10 กำลังมาเลย
Windows 10 10 10
ซึ่ง Windows 10 เนี่ยกำลังจะออกมา Windows 10 ในส่วนของ phone ด้วย
Phone ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับโดยส่วนมากเราจะเห็น PC ใช่ไหม
PC โน้ตบุ๊ก
ตอนนี้ต้องบอกว่าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนถ้าเกิดใครอยากจะเล่น Windows 10 เหมือนกันก็ต้องเล่น
ฮะ
Windows 8 ก่อนถูกไหม
Windows 8
และกำลังหาสมาร์ทโฟนที่เอ๊ะจะรุ่นไหนที่น่าเหมาะ
ใช้ Windows
วันนี้ผมก็เลยจัดมาเลยครับ
จัดมาเลยเหรอครับ
Microsoft Lumia ครับซึ่งเป็นตัวที่น่าสนใจกับตัวนี้เลยครับ
ไหนอะ
นี่เลยครับ
เป็นไงท่ามง
นี่
ชนาทิพย์
โอ้
ช่วงนี้ไปคว้าเหรียญทองมาโอ้โห
โห อันนี้เลยครับท่านผู้ชมครับก็คือ Microsoft Lumia นะครับ
ครับ เหรอฮะ
532 เป็น Dual SIM
Dual SIM ด้วยโอ้ยสวยงามเก๋
นะครับจุดเด่นของ Lumia แน่นอน
ๆฮะ
คอนเซ็ปต์เลยก็คือสีสัน
สีสัน
นะครับจริงๆรุ่นนี้มีทั้งหมดพลิกด้านหลังนะครับ
ที่ด้านหลัง
มีทั้งหมดกี่สีครับบก.
1สีเขียวและสีส้มสีขาวสีดำทั้งหมด4สี
ใช่ครับซึ่งจริงๆตัวนี้เปลี่ยนได้
ฮะ เปลี่ยนได้ด้วยครับ
ถอดเปลี่ยนได้
โอ้โห
มาดูจุดเด่นก็คือทำไมถึงแนะนำเพราะตัวนี้ขนาดหน้าจอ4นิ้ว
ครับ
ไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กเกินไปแต่ว่าสเปคเขาจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูหน่อยครับ
ไม่ใหญ่นะ พอดี
เป็นไงครับสเปคนะครับก็จะเห็นว่าสเปคก็ใช้ได้นะครับในราคาที่จริงๆก็คุ้มค่าเหมือนกัน
ฮะ ย่อมเยาย่อมเยา
ย่อมเยานะครับ
ครับ
เริ่มต้นก็คือคนโดยส่วนมากพอเจอ Windows ปุ๊บ
ก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้เมโทร
จะ ไม่ค่อยคุ้นนะบางคนไม่เคยใช้วิธีการใช้งานง่ายๆ
ไม่คุณ ฮะ
เลื่อนบนล่างซ้ายขวากด
ขวา
BA Select Start
เป็นคอนทราเลยโอ้โห
ไม่ใช่
เล่นเกมกันเลย
ก็คือวิธีการเลื่อนง่ายๆครับขึ้นบนขึ้นลงนะใช่ครับแล้วเวลาเรื่องของ
ไปแค่นั้นเองเหรอฮะ
shortcut อะไรนี้ก็จะดูง่ายๆนะครับ
ครับครับ
การย่อขยายเป็นระดับ3ระดับก็ทำให้แบบว่าต้องการให้ภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างสมมติรูปภาพอย่างเงี้ย
อ๋อ ฮะ
ก็จะเป็นขนาดเต็มถูกไหมฮะ
อืม
นะครับในส่วนของตัวกล้อง
กล้อง
นะครับกล้องตัวนี้เป็นขนาด5ล้านพิกเซล
โอ้โหครับ
นะครับแต่ว่าเป็นกล้องที่แบบไม่ได้เป็นแบบโปรเท่าไหร่แต่โปรตรงนี้ครับโปรตรงหัวข้อในการใช้งานกล้อง
ฮะ อ๋อทำไมฮะ
นะครับก็เมนูกล้องเนี่ยโดยทั่วไปกล้องเนี่ย5ล้านแต่ตรงนี้มีจุดเด่นก็คือตัวการปรับนะครับปรับระดับได้เงี้ย
ครับ 5 ล้าน
ISO บ้างนะครับในเรื่องของ
ปรับ white balance ได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
speed shutter ก็ได้เหรอครับ
ใช่ครับอีกอันนึง
ฮะ
ในส่วนของตัวแหมจะเป็นกล้องอย่างเดียวก็ใช่ว่านะครับ
กระไรอยู่
มาดูที่วิดีโอ
วิดีโอด้วย
นะครับ
ถ่ายวิดีโอได้ด้วย
ใช่ซึ่งวิดีโอเนี่ยก็สามารถปรับได้เหมือนกัน
ว้าว
white balance นิดหน่อย
อ๋อสภาพแสงแบบเป็นอะไรเมฆมากเมฆน้อย
ใช่ครับ แล้วก็มีฟังก์ชันในการถ่ายแบบต่อเนื่องอัจฉริยะ
นะครับ
สมมติว่าถ่ายหน้าบก.เลื่อนหน้าไป นะครับแล้วกด
ใกล้ไปไหมโอเค
กดทำท่า นะฮะ ปุ๊บเนี่ยครับเราก็จะมาดูนะครับเดี๋ยวบอกมาลองดู
ครับ
ครับก็พอเรามาถ่ายปุ๊บเนี่ยก็จะมีในส่วนของการเลือกได้ว่าต้องการภาพแบบไหนภาพที่ดีที่สุด
อืม อ๋อ ครับ
เปลี่ยนหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ในหมวดพวกนี้นอกจากนั้นนะครับต้องพูดถึงว่าเมื่อเป็น
ฮะ
Microsoft นะครับหลายคนก็ต้องบอกว่า Microsoft Lumia เนี่ยมีจุดเด่นก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์เขาเอง
ครับผม
ตัวนี้จะมีมาพร้อมกับ Office ครับเห็นไหมมี Office มี
โอ้โห
Skype ฟรีด้วย
สกายฟรี
นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Cloud ซึ่งเป็น OneDrive ซึ่งให้ฟรีถึง30
อืม
กิกนะครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมกำลังหาโทรศัพท์ที่ เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนแบบแนวสาวก
ฮะ
Microsoft นะ
ครับ
Windows Phone เนี่ยหรือรองรับ Windows 10 ในอนาคตตัวนี้ Microsoft Lumia 532 เนี่ยก็น่าสนใจเลยทีเดียว
ครับ อือหือโอเคก็ต้องสำหรับคนที่อยากจะถ่ายภาพแล้วก็มีอะไรฟังก์ชันเยอะๆพวกนี้นะครับก็ลองดูนะฮะที่ Microsoft Lumia ตัวนี้ได้นะครับผม
ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทาง Microsoft ประเทศไทยนะครับที่เอื้อเฟื้อในการส่งสินค้าตัวนี้มาเปิดกล่องกับเรานะครับ
ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ At Inbox นะครับที่เรานำเสนอข่าวสารทางด้าน IT ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับหากท่านใดมีคำแนะนำติชมนะครับสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจด้านล่างครับ
แล้วอย่าลืมนะครับพบกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 3:45 น.นะครับทางช่อง MCOT Family หมายเลข4ระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข24นะครับวันนี้พวกเรา2คนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ